สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับพวกเราอยู่แล้ว A2N Channel นะคะ ใครเข้ามาช่องนี้ครั้งแรกคุณแม่ฝากกดติดตามให้คุณแม่หน่อยนะ ช่องเรายังไม่มีคอนเทนต์ตายตัวนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมาคอยลุ้นกันต่อไปว่าเราจะทำอะไรให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ค่ะ
นาดาค่ะนาวาครับพวกเรา A2N Channel
พวกเรา A2N Channel วันนี้พวกเราจะมาทำคลิปอะไรคะนาดา
คลิป วุ้นชานมไข่มุกค่ะ
ใช่ค่ะทุกๆบ้านเนี่ยต้องมีคนเคยชอบกินชานมไข่มุกหรือว่ากินทุกวันอยู่แล้วนะคะ
Okay.
ชานมไข่มุกที่มันเหลือเนี่ยเราก็จะเสียดายใช่ไหมคะ วันนี้คุณแม่ก็เลยจะชวนนาดากับนาวามาทำวุ้นชานมไข่มุกนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ บ้างอันดับหนึ่งก็คือชานมไข่มุกที่มันเหลือนะคะ อย่าทิ้งนะ อันดับที่สองคือ
ช้อน
ช้อนหม้อนะคะ แก๊สแล้วก็มีที่สำคัญก็มือผงวุ้นนะคะนาดาในผงวุ้นมาดูสิลูกนี่นะคะ ผงวุ้นบ้านเรามีผงวุ้นอยู่แล้วนะคะนี่ เราก็เริ่มทำกันเลยเราก็ต้อง เอาชานมไข่มุกที่เราทานเหลือก่อนนะ แกะก่อน มันจะมีน้ำแข็งอยู่นะคะ ถ้าใครที่ชอบหวานๆก็ใส่น้ำแข็งเพิ่มใส่น้ำตาลเพิ่มได้นะ แล้วเราก็ติดไฟนะคะ เราก็ เอาชานมไข่มุกใส่
ใส่ให้หมดเลย
เข้าไปเลย นี่นะคะ เราก็คนนะคะ มาคนครับ
คน เดี๋ยวคนเอง
ถ้ารู้สึกว่ามันจืดไปเราก็เติมน้ำตาลได้นะคะ ตามความชอบของเราเลยนะ
เฮ้ยเราเจอชานมไข่มุกด้วยเมื่อกี้
คน ให้มันละลายนะคะ แล้วเราก็เติมผงวุ้นนะ นี่เราก็เติมผงวุ้นเข้าไปนะคะ
ใส่ช้อนมาเลยครับ
ใส่นี่ครับลูกเอาช้อนออกใส่ผงเอาช้อนออกครับ คนเลยครับ คนนะคะ คนให้ละลายน้ำแข็งละลายนะคะ แล้วเราก็จะตักใส่อันนี้นะคะ ตักใส่แม่พิมพ์อะไรก็ได้ที่เรามีอยู่นะ แล้วก็ไปแช่ตู้เย็น แล้วมันก็จะออกมาเป็นวุ้นไข่มุกนะคะ
วุ้น
Okay.
เมื่อผงวุ้นละลายนะคะ เราก็ตักใส่นะ นี่ เห็นไหมคะ ตักใส่ได้เลย เราก็ต้องทำให้ครบกับชานมไข่มุกของเราที่เรามีเลยนะคะ เสร็จแล้วหนึ่งสี เดี๋ยวเราจะทำสีต่อไปกันนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วสำหรับ วุ้นไข่มุกของเรานะคะ มีชานมไข่มุกสีน้ำตาลนะคะ นมชมพูไข่มุกแล้วก็ชาเขียวไข่มุกนะคะ ขั้นตอนนี้เสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ สัก ครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงนะคะ ก็ดูว่าเขาเซ็ตตัวหรือเปล่านะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะ นะคะ เราเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วนะ เราแช่ไปทั้งหมด1ชั่วโมงนะคะ นี่มันก็จะนิ่มๆอย่างนี้ จึ้งจึ้งจึ้งเห็นไหมคะนี่ มันก็จะนิ่มๆอย่างนี้นะคะ นี่ ยกมาดูเป็นอย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเทใส่ถ้วยนะคะของนาดาก่อนนะคะ ของนาดาสีชมพูเทเลยค่ะ
ลูกกลัวมันหก
เท เย้ดึงๆเลยนะคะนี่
Okay.
ต่อไปเป็นของนาวานะคะนาวาเป็นสีเขียว
นี่เดี๋ยวมันไม่หกแล้วจะ
ไม่หกไม่หกไม่หกหนึ่งสองสามยืด
น้องจัดเป็นระเบียบ
นี่นะคะ นี่ของนาวาเขาเป็นระเบียบมากนะ เห็นไหมตรงกลางเขาว่างไว้
แล้วดูของลูก
ของนาดาเขาเป็นอย่างนี้นะคะเรียบเป็นอันเรียบร้อยนะคะนี
ของนาดาเหมือน่เค้กเลยอ่ะ
วุ้น ไข่มุกนะคะ วุ้นชานมไข่มุกของเรานะคะ ประสบความสำเร็จ อันนี้ของคุณแม่นะคะ นี่ของคุณแม่เป็นอันนี้นะคะ
คุณ
ถึงเวลาจะมาชิมกันแล้วครับ
แม่ แต่เอาช้อนอยู่ไหนเนี่ย
ชิมเลยค่ะ
เฮ้ยทำมาเป็นก้อนเลยช้อนหาย
เป็นไงคะ
อร่อยค่ะ
นี่นะคะ นี่ก็มันก็จะเป็นวุ้นดึงๆอย่างนี้นะคะว้าวนาวาลองชิมดิครับ
Okay.
ของนาวาเรียงสวยมากนะ ชิมเลย
ลองดูของเขาแม่ก็ยังสวยนะคะ
นี่
อร่อย
นี่นะคะ เป็นอันประสบความสำเร็จนะ นี่เขาก็จะเป็นอย่างนี้นะนี่ ก็จะเป็นวุ้นที่มีชานมไข่มุกดึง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 อย่างนี้นะคะ นี่จึ๊บ นี่ แม่ลองชิมสิ อร่อยดีนะคะ ไปแล้วนะคะ คลิปนี้ใครที่ทานชานมไข่มุกไม่หมดนะคะทำตามพวกเราได้เลยวุ้นชานมไข่มุกค่ะ บ๊ายบาย